ถึงร้านแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทำดีมีรวยกับดิฉันวันดีวรรณเมธางกูลค่ะช่วงเวลา สามสิบ นาทีจากนี้ไปท่านผู้ชมจะได้รับแง่คิดและไอเดียดีๆในการทำธุรกิจอย่างแน่นอนค่ะและธุรกิจที่ดิฉันพาท่านผู้ชมมารู้จักในวันนี้นะคะก็คือร้านนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไฉ่หงษ์ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของที่นี่เขาเป็นลูกชิ้นปลาทำเองปราศจากสารบอแรกนะคะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำแล้วยังดัดแปลงเป็นเย็นตาโฟต้มยำด้วยน้ำซุปนั้นกลมกล่อมทีเดียวค่ะนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะก็ยังมีอาหารทานเล่นอย่างหมูสะเต๊ะแล้วก็เมี่ยงปลาทูด้วยซึ่งซึ่งต้องบอกว่าน้ำจิ้มรสเด็ดทีเดียวนะคะธุรกิจนี้เพิ่งเกิดมาได้เพียงสองปีเท่านั้นแต่ว่าการเติบโตนั้นน่าสนใจอย่างยิ่งค่ะท่านผู้ชมอยากรู้จักธุรกิจนี้ให้มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะตามดิฉันมาเลยดีกว่าค่ะ คุณป๊อปสวัสดีค่ะ ค่ะคุณป๊อปแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อสุชาวดีศรีสุขนะคะ
ต้องบอกว่าร้านแห่งนี้เพิ่งเปิดมาได้เพียงแค่สองปีแต่ว่าเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วเลยมาจากอะไรคะ
มาจากก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาของเราเนี่ยค่ะทำจากปลาทะเลแท้ๆ แล้วก็น้ำซุปที่เข้มข้น ไม่มีนะคะว่าลูกค้าคนไหนมาชิมแล้วไม่ซดหมดชาม
คุณป๊อปบอกว่าลูกชิ้นปลาของที่นี่แล้วก็น้ำซุปนั้นเด็ดมากๆลูกค้าจะซดจนแทบไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นดิฉันขอมาดูลูกชิ้นปลาก่อนดีกว่าลูกชิ้นปลาที่ว่ามาจากปลาอะไรบ้างนะคะ
มาจากปลาอินทรีปลาเหลืองแล้วก็ปลาแดงค่ะ
เป็นสามส่วนผสมกันเลยในส่วนเนื้อเนื้อปลาสามชนิด ค่ะแล้วมีเราทำเป็นทรงต่างๆพวกนี้เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะเดี๋ยวเริ่มที่ลูกชิ้นปลากลมก่อนนะคะ ลูกชิ้นปลากลมเนี่ยจะประกอบด้วยสามชนิดล้วนๆจะไม่ได้เจือปนอย่างอื่นเลยนะคะก็จะมีปลาอินทรีปลาเหลืองปลาแดง ถัดมานะคะอันนี้จะเรียกลูกชิ้นลักบี้นะคะลักบี้เนี่ยเราจะเพิ่มผักเข้าไป ซึ่งจะเป็นต้นหอมแล้วก็เห็ดหอมนะคะผสมกันในกรรมวิธีในการทำแต่ก็ยังใช้ปลาสามชนิดอยู่นะคะถัดมานะคะอันนี้ บางทีก็เรียกปลาเส้น แต่ว่าเราก็เรียกหือกล้วยนะคะ นี่จะเป็นหือกล้วยต้มนะคะ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ คือบางคนจะไม่เอาของทอดเลย เราก็เลยคิดค้นทำหือกล้วยต้มขึ้นมานะคะ ซึ่งส่วนผสมเนี่ยจะเหมือนลักบี้ต่างกันตรงที่บล็อกในการทำออกมาให้เป็นรูปหือกล้วยเท่านั้นนะคะ ก็คือใส่เห็ดหอมกับต้นหอมเข้าไปนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาเหมือนเดิมนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นลูกชิ้นกุ้งค่ะ ลูกชิ้นกุ้งของเรานะคะ จะผสมจากกุ้งนะคะ แล้วก็ผสมเนื้อปลาที่สามชนิดเมื่อกี้เข้าไปด้วยนะคะ มันจะไม่ได้ใช้กุ้งล้วน มันจะเป็นกุ้งแล้วก็ผสมลูกชิ้นปลาเข้าไป แล้วก็มีต้นหอมเล็กน้อยนะคะ ส่วนปลาเส้นทอดค่ะ อันนี้ก็คือปลาเส้นต้มนั่นเอง ก็คือหือกล้วยต้มนี่แหละ แล้วเราก็ไปทอด ส่วนผสมมันก็คือเหมือนเดิม มีต้นหอม เห็ดหอมนะคะ แล้วก็ปลาสามชนิด แล้วสุดท้ายพอเราทำเสร็จแบบนี้เราก็ลงไปทอดในน้ำมันที่ท่วมๆร้อนๆนะคะ
พวกนี้เรียกได้ว่าทำกันใหม่วันต่อวันเลยปะคะ
ใช่ค่ะ วันหนึ่งหลายหลายสามสิบตัน เอาเนื้อปลามาทำนะคะ
ในส่วนของตู้มันเย็นๆ
อ๋อ ตู้แช่ของเราจะเป็นระบบตู้เย็นนะคะ เพราะว่าจะให้ลูกชิ้นเนี่ยคงสดทั้งวัน เพราะว่าร้านของเรานะคะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่ม เพราะฉะนั้นลูกชิ้นจะได้สดตลอดค่ะ
เอาละค่ะดูน้ำซุปบ้างค่ะ น้ำซุปนะคะของที่นี่ต้องบอกว่าที่คุณป๊อปบอกว่าเข้มข้นกลมกล่อม ลูกค้าหลายท่านนั้นซดกันเลยทีเดียวที่มาของน้ำซุปที่หวานกลมกล่อมมาจากอะไรคะ
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกระดูกซุปนะคะ วันหนึ่งเราจะใช้ประมาณห้ากิโลนะคะ ซึ่งซุปหม้อใหญ่เนี่ยจะใช้สามกิโล แล้วก็หม้อเล็กจะใช้สองกิโล ซึ่งหัวเชื้อของน้ำซุปนะคะ จะเน้นยาจีนนะคะ เราจะเน้นยาจีนเป็นหลัก แล้วก็ผสมกับกระดูกซุป พอเวลาต้มไปเคี่ยวไปเนี่ย ตัวยาจีนกับกระดูกมันจะข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วรสก็จะเข้มข้นเรื่อยๆ ยิ่งเย็นนะคะ ยิ่งจะหมดร้านเนี่ย ลูกค้าก็ยิ่งชอบทานค่ะ
ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะในส่วนของกระดูก ที่เขานำมาทำเป็นน้ำซุปนะคะในส่วนของร้านอื่นๆเขาจะนำลูกชิ้นปลาโดยเฉพาะร้านที่ทำลูกชิ้นปลาเองแบบนี้เขาจะนำหัวเชื้อน้ำต้มลูกชิ้นปลามาทำเป็นน้ำซุปด้วยของเรามีมากน้อยแค่ไหน
ที่ร้านนะคะจะไม่ได้ใช้หัวเชื้อปลาเลย จะใช้ยาจีนเลยค่ะ หมักคลุกเคล้ากับส่วนผสมต่างๆนะคะ เป็นหลัก แล้วก็มาต้มลงไปในน้ำร้อนเดือดๆนะคะ แล้วตัวกระดูกนี่แหละค่ะ จะไปเข้ากับยาจีน แล้วมันก็จะเข้มข้นขึ้นเองค่ะ
เครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวของที่นี่เขายังเน้นทำเองเป็นหลักด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือกระเทียมเจียว
ใช่ค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ เราจะเป็นกระเทียมเจียวผสมกับกากหมูนะคะ แล้วก็เจียวด้วยมันหมูเจียวนะคะ อันนี้จะเจียวทุกวัน วันต่อวัน
แล้วก็
นี้เป็น
เอออันนี้สงสัยอยู่เหมือนกันค่ะท่านผู้ชมคะคืออะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นน้ำมันหอยนะคะแล้วก็ใส่น้ำซุปในหม้อลงไปเพราะว่าอันนี้สำหรับมีสองทางเลือกค่ะสำหรับผู้รักสุขภาพที่เขาจะไม่เจียวเราก็จะต้องทำให้เส้นเราเนี่ยไม่ติดกันเราก็จะใช้น้ำมันตัวนี้นะคะมาตีเส้น
อันนี้คือน้ำซอสเย็นตาโฟ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นซอสแดงนะคะซอสแดงที่นี่ก็จะทำเองนะคะและที่นี่จะเน้นนะคะว่าเป็นสูตรหวาน นะคะเป็นเป็นเป็นส่วนผสมหวานเพราะว่าหลายที่ก็จะเป็นสูตรเผ็ดที่เราเคยรับประทานนะคะแต่ที่นี่จะเป็นเน้นสูตรหวานเวลาลูกค้ามาก็ของเราสูตรหวานนะคะไม่ต้องลดเพราะว่าบางทีลูกค้าบางท่านบอกเออไม่เผ็ดนะคะอะไรอย่างนี้แต่ของเราคือไม่เผ็ดค่ะ
เอาละค่ะที่สำคัญคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็เป็นเมนูเด็ดของที่นี่เหมือนกันต้องบอกว่า คือเราก็เน้นเครื่องปรุงทำเองแล้วก็ในส่วนของ ใช้น้ำมะนาวกันสดๆเลย
สดเลยนี่นะคะจะเห็นว่าเป็นมะนาวสดๆนะคะหนึ่งลูกก็จะเห็นขออนุญาตนะคะลูกหนึ่งจะใหญ่เท่านี้เราจะหั่นสามซี่คือได้สามชามนะคะชามหนึ่งก็จะใช้สามซี่ด้วยกันนะคะแล้วก็ส่วนผสมนะคะเวลาบีบเราจะบีบมะนาวก่อนนะคะแล้วก็น้ำตาลคือนี่จะเป็นปริมาณตามนี้เลยนะคะถั่วนะคะพริกเผาพริกเผานะคะแล้วก็พริกป่น อันนี้จะเป็นน้ำปลาแล้วก็หมูบดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะหมูบดที่ตอนเช้าเราก็ต้มเองทุกวันนะคะใส่ซีอิ๊วลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อเคี่ยวมันนะคะก็จะเป็นตามนี้เราอาจจะใส่น้ำพริกเผาสองช้อนหรือพริกป่นสองช้อนอันนี้แล้วแต่ความเข้มข้นที่ลูกค้า อ่า request มา
เอาละค่ะดูก๋วยเตี๋ยวกันไปแล้วนะคะที่นี่นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเขายังมีอาหารทานเล่นอย่างเมี่ยงปลาทูแล้วก็หมูสะเต๊ะด้วย
เมี่ยงปลาทูนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่จะเรียกว่าทานเล่นหรืออาหารสำหรับคนรักสุขภาพแล้วต้องการลดน้ำหนักก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้ไม่อ้วนนะคะและที่สำคัญเนี่ยในตัวเมี่ยงปลาทูของเราเนี่ยมีน้ำจิ้มที่รสเด็ดมากอยากจะให้ลอง
อ๋อพอหน้าตาเสร็จแล้วเป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเราจะเสิร์ฟลูกค้าในลักษณะอย่างนี้นะคะก็คือจะมีน้ำจิ้มนะคะที่บอกว่าสูตรเด็ดนะเดี๋ยวจะให้ชมกันแล้วก็ปลาทูแล้วก็เส้นหมี่นะคะทานกับผัก
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะเมี่ยงปลาทูน้ำจิ้มรสเด็ดซึ่งเดี๋ยวที่นี่ช่วงหน้านะคะเขาจะทำน้ำจิ้มรสเด็ดที่ว่านี้ให้ชมกันด้วยค่ะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ว่าไปชมหมูสะเต๊ะกันก่อนดีกว่าค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับของเราอยู่ตรงไหนคะจุดที่แตกต่าง
จุดแตกต่างอยู่ตรงน้ำจิ้ม เพราะว่าน้ำจิ้มจะไม่เหมือนใครเพราะว่าจะผสมของปักใต้ด้วย แต่บอกใครไม่ได้
เป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะนะคะในส่วนของหมูสะเต๊ะที่นี่เป็นน้ำจิ้มสูตรที่ผสมเป็นส่วนของปักใต้ด้วยเอาละค่ะ ค่ะเป็นสูตรเฉพาะจริงๆจุดที่ทำให้หมูสะเต๊ะนั้นนุ่มเกิดจากอะไรคะ
ต้องหมักค้างคืนด้วยกะทิแล้วก็แช่น้ำแข็งหนึ่งคืนถึงมาปิ้ง ค่ะไม่ต้องใส่อะไรเลยไม่มีผลการบูดการเสีย กินแล้วสบายได้เลยว่าตรงนี้ไม่มีสารเจือปน ค่ะ
เหล่าบรรดาอาหารที่ขายอยู่ในร้านลูกชิ้นปลาไฉ่หงนะคะนอกจากก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาจากลูกชิ้นปลาทำเองแล้วเขายังมีเมี่ยงปลาทูแล้วก็หมูสะเต๊ะที่ต้องบอกว่ารสเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนั่นเองค่ะสูตรเฉพาะของทางร้านที่ป้าเคียงยังไม่ยอมเปิดเผยนะคะว่าเป็นอย่างไรทำอย่างไรแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะดิฉันจะขออนุญาตชิมก่อนดีกว่าค่ะว่าอาหารของที่นี่นั้นรสชาติเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นไปชิมกันก่อนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะต้องบอกว่าอาหารแต่ละจานของที่นี่นั้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านจริงๆนะคะอย่างดิฉันได้ลองในส่วนของบะหมี่ต้มยำเย็นตาโฟรสชาติแบบอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มกันเลยทีเดียวค่ะลูกชิ้นปลาลวกจิ้มของเขาก็มีความสดใหม่ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้านรสเด็ดจริงๆค่ะซึ่งช่วงหน้านะคะเราจะไปดูกรรมวิธีการทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ว่านี้กันพร้อมกับไปคุยกับเหล่าบรรดาลูกค้าของที่นี่ว่าเขาชอบอะไรในความเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไฉ่หงษ์กันบ้างช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ